สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นปลากระพงผัด เปรี้ยวหวานนะคะเมนูนี้ลูกค้าชอบมากนะคะเรามาเตรียมกันค่ะนะคะปลากระพงนำมาซื้อมาเสร็จก็มาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยเกลือให้สะอาดแล้วก็พักให้ สะเด็ดน้ำนะคะจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ พอคำนะคะแล้วก็มาหมักนะคะกับน้ำปลา ปลากระพงคุณจะใช้สองวันที่สองกิโลกรัมใช้น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะในการหมักปลากระพง สองกิโลกรัมนะคะถ้ากับหนึ่งกิโลกรัมใช้น้ำปลาสองช้อนโต๊ะหมักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำปลาซึมเข้าไปในเนื้อปลาและนำมาทอดนะคะ นี่ก็ทำการหมักนะคะชิ้นประมาณนี้นะคะชิ้นประมาณชิ้นพอคำประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ นี่นะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ เมื่อหมักเสร็จเรียบร้อยผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะคุณจะก็จะนำปลากระพงที่หมักแล้วนี่มาโรยด้วย แป้งนิดหน่อยค่ะมาโรยด้วยแป้งนิดหน่อยนะคะไม่เยอะนะคะโรยด้วยแป้งนิดหน่อยนะคะแป้งทอดกรอบนะคะแป้งทอดกรอบนิดหน่อยนะคะพอโรยเสร็จนะคะอะไรเสร็จแล้วพร้อมแล้วค่ะเรามาทอดปลากระพงกันค่ะ นะคะมาทอดปลากระพงกันนะคะ เตรียมน้ำมันให้พร้อมนะคะ เตรียมน้ำมันให้พร้อมมาทอดปลากระพงกันค่ะคุณจะจะลงด้วยด้านล่างด้านหนังของปลากระพงก่อนนะคะ ในไฟก็ไม่แรงเกินไปหรือไม่ ไม่อ่อนเกินไปในการทอดนะคะ ถ้าแรงไปก็จะไหม้นะคะอ่อนไปก็จะไม่ สุกช้าและติดกระทะด้วยนะคะ นี่เป็นปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานลูกค้าชอบมากนะคะกับเมนูนี้เนี่ยเพราะว่าจะมี ใส่ พริกสามสีใส่ โอ้ใส่หลายอย่างนะคะใส่ทั้ง แครอททั้ง มะเขือเทศนะคะใส่สับปะรดนะคะเปรี้ยวหวานขาดไม่ได้คือสับปะรดนะคะรสชาติ จะกลมกล่อมก็เมื่อทุกอย่างรวมกันลงตัวพอดีนะคะกับเมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะเราทำการทอดปลาด้าน หนังปลาก่อนนะทอดจนสุกนะคะสุกดีแต่ไม่ถึงกับกรอบนะคะพอสุกแล้วเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ทอดปลาไปเรื่อยๆระหว่างทอดปลาไปก็อาจจะไปหั่นผักรอไว้ได้เลยนะคะ นะคะนี่เลยค่ะ เน้นเสมอๆเลยนะคะในการทอดปลานะคะใช้น้ำมันใหม่นะคะไม่ใช่น้ำมันเก่านะคะ ปลาก็จะหอมกลิ่นหอมนะคะน่าทานนะคะ ปลอดภัยด้วยนะคะ นี่ เตรียมตัวใกล้เสร็จแล้วนะกับ ปลาของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะ ด้านละ เดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ มาทอดอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะสุกแล้วนะคะ ปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานนี้เป็นอะไรที่ยอมรับเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะ น้ำซอสเปรี้ยวหวานเราครูใจทำน้ำซอสเปรี้ยวหวานไว้สำเร็จรูปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเลยครูใจทำทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพอเสร็จแล้วนะคะเราจะก็พักปลาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเตรียม ทำเครื่องเคียงทำผัดเปรี้ยวหวานกันค่ะนะคะ ก็เตรียมปลาพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ นะคะ นี่ก็ปลากระพงเสร็จเรียบร้อย เครื่องเคียงเสร็จเรียบร้อย คุณเจหั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานของเรานะคะ วันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ปลาที่เราทอดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ หอมใหญ่นะคะ ต้นหอมยา ต้นหอมหั่นยาวแบบนี้นะคะ กระเทียมแล้วก็นี่คือซอสผัดเปรี้ยวหวานของคุณใจนะคะ จะมีนี่ผักเยอะแยะเลยนะคะ สับปะรดพริกสามสีนะคะ มะเขือเทศนะคะ แครอท แครอทต้องไปลวกก่อนนะคะ เป็นเส้นยาวๆไปลวกก่อนนะคะ แต่แตงกวาไม่ต้องลวกนะคะ แตงกวาก็ทั้งชิ้นสดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ สังเกตดูนะคะ ใกล้เคียงกันหมดเลยค่ะ นะคะ บางท่านบอกว่าจะไม่ใส่ตัวไหนก็ต้องแจ้งกันนะคะ ใครไม่ชอบ ผัก หรือไม่อยากใส่แครอทก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ เมื่อปลาพร้อมอผักพร้อมแล้วนะคะ ปลาพร้อมผักพร้อมแล้วนะคะ นี่คือปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ก็เป็น ต้นหอมหั่นยาวนะคะ ต้นหอมหั่นยาวแบบนี้นะคะ ต้นหอมเสร็จก็ตามไปด้วยนี่เลยค่ะ น้ำซอสผัด เปรี้ยวหวานของเรานะเข้าใจทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้ไว้เนี่ย ตอนออเดอร์เยอะเราทำไม่ทันนะคะ ต้องเตรียมไว้ทุกวันคุณจะต้องเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะ อาจจะสับหรือว่า ตำก็ได้นะคะ จะสับ หรือตำก็ได้นะคะ เราเตรียมตัวมาผัดเปรี้ยวหวานกันค่ะนะคะ เตรียมน้ำมันนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งแรกที่เราไม่ได้มีไม่ปรุงสุกก็คือ แตงกวานะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยแตงกวา เพราะว่ายังแข็งมากนะคะ ใส่ลงไปผัดสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ใส่น้ำซุปไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำซุปไปนิดนึง นี่ค่ะ น้ำซุปของคุณใจเป็นน้ำสต๊อกที่เตรียมไว้ของร้านอยู่แล้วนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ นี่คือหอมใหญ่นะคะ นี่คือหอมใหญ่ และตามไปด้วย ซอสเปรี้ยวหวานของคุณใจนะคะ นั่นคือซอสเปรี้ยวหวานนะคะ ซอสเปรี้ยวหวานคุณใจใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ซอสเปรี้ยวหวานสามช้อนโต๊ะต่อผัดหนึ่งจานนะคะ จบเลยค่ะ แค่นั้นเองนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ เติมอย่างอื่นไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เสียดาย เสียดาย คุณใจเสียดายน้ำซอสเปรี้ยวหวานนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เตรียมผักที่เหลือลงไปนะคะ ผักที่เหลือทั้งพริกสามสี มะเขือเทศ แครอท แล้วก็ตาม แล้วก็สับปะรดนะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ นะคะ ให้กับเข้ากับซอสของเรานะคะ ให้เข้ากับซอสเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างพร้อมเสร็จเรียบร้อยก็ ใส่ปลานะคะ ปลาซึ่งเราปลาสุกอยู่แล้วนะคะ ผัดผัดเอาปลาไปคลุกเคล้ากับซอสเปรี้ยวหวานของเรานะคะ รสชาติกลมกล่อมนัวอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ปลาลงไปค่ะนะคะ ปลาจะมากจะน้อยก็แล้วแต่จำนวนปริมาณของคนในครอบครัวนะคะ ว่าจะทำเท่าไหร่ยังไงนะคะ แต่หนึ่งจานคุณจะใช้น้ำซอสผัดเปรี้ยวหวานคุณใจหนึ่ง อ่า สามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เรียบร้อยนี่ สุดท้ายแล้วก็ตามไปด้วยต้นหอมยาวนะคะ ถือว่าเมนูนี้ เมนูปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเสิร์ฟให้ทุกคนในครอบครัวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หอม น่าทานมากนะคะ สีสันน่าทานมากกับผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมได้เลยค่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ปลากระพงนะคะ เรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เพื่อเสิร์ฟให้ทุกคนในครอบครัวกันนะคะ เรียบร้อยกับเมนูปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานนะคะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ชวนทุกท่านมาทานรับประทานได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณใจด้วยนะคะ จะนำเสนอเมนูอื่นๆไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะทานเมนูไหนเป็นพิเศษด่วน มากๆก็ แจ้งมาได้นะคะ ถ้าทำได้คุณจะรีบทำให้ทันทีนะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามค่ะ ขอบพระคุณค่ะ